อืม
จ้ะหลังจากที่เราลุยงานเช้ากันเนาะ
อืม
จ้ะก็คือมันยังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเราต้องเติมพลังก่อนยาเนาะ
เติมพลังก่อน
เดี๋ยวมันจะหมดแรง
แล้วเราจะไปลุยสวนไหนวันนี้
มาไป
ไม่นี่ไงก็
นะ
เก็บ
อ๋อ
อะไรโอ้โห
เก็บอันนั้นเรียบร้อย
มันจะได้เรียบร้อยจ้ะคอยก็ไปตัดให้มันเสร็จ
เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาลุยทางนี้เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวลุยนี้ต่อ
เออ
จ้า
พี่แอนไปถ้วยเมื่อกี้นี้ไปก็บีม
ไหนอู้
โอ้ยของหวาน
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้ย ย่างน่ากินมากนะคะ
ขอบคุณ
FC แต่แม่ดาด่วนกินข้าวก่อนนะ
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมร ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรนะคะ
ขอบคุณเด้อคุณ แม่เพชรสมรเด้อที่เลี้ยง วันคล้ายวันเกิดให้แม่ดาเมื่อวานนี้แต่ว่าเรา กินวันนี้นะคะเมื่อวานนี้เราก็
อิ่มแกงอร่อยนะ
เดี๋ยวอร่อย
โอ้เจ้าน้อง
ย่างหมูน่ากินมากเลย
ทำน้ำตกอร่อยนี่แบบนี้
อืม เวลาย่างไม่ทันนะ
ตอนเย็นย่างให้เขาก็ได้มันเหลืออยู่
ตอนเย็นก็ย่างให้เขาเพราะว่ามันยังอีกเยอะ
ย่างอยู่
วันนี้อินทิราทำกล้วยบดชี
ทำแต่เมื่อคืน
เปิดกินเลยนะข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่นึ่งมาเผื่อนะเปิดกินเลย
ตั้งแต่เมื่อคืน โอ้โหดู ไม่รู้จะกินอะไร FC เอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น
เจ้าก็กินข้าวเหนียวกับของหวานไป
ฮะ ฮะ
โอเคดูถ้วยหวานของแอมทำไม ถ้วยหวานและถ้วยแกง
นี่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
หนึ่งทุทัพพ
อย่างมากก็ถ้วยเดียวแค่นั้นแหละเนาะอย่างมากก็ถ้วยเดียวแค่นั้นแหละเนาะ
ี โอ้ใครบอก สองอันนี้น่าจะได้อยู่น่าจะพอแล้วพอแล้ว
ตอนเรามีแรงกินให้กินเขาบอก
จริง
เดี๋ยวทำ
แก่ไปแล้วกินไม่ได้
เมนยาพูดถูกยาพูดถูก
อยากกินนั่นเด้เอามาให้ก็กินมาได้เนาะ
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
กินไม่ได้
อยากกินนี่เด้เอามาให้ก็กินมาได้ นั่นแหละเขาบอกว่ามีพระท่านหนึ่งนะท่านพูดว่า
อืม
อย่าทำดีตอนที่เราไปแล้ว
นี่ไง
อืม
ต้องทำดีตอนที่เรายังอยู่นี่แหละ
อืม
บางคนเขาก็ชอบให้มันแข็งกว่านี้ แต่กล้วยเรามีกำลัง้นี้
น้องลาเอ ย มาเด้อน้องลาเอ้ย
น้องลาลงคลิปอยู่ ดูแลของนาง
น้องลากำลังเมื่อย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะสูงเกินเราแล้ว
ใช่
มันโตไวมาก
โอ้โหมันเจอฝน
เพราะว่ามันได้ปุ๋ยป้า
แม่สังวานบอก
อืมอืม
ให้เราตัดข้างล่างขึ้นมันจะเห็นหันต้นมันอ่ะนะ
อืม
อ๋อตัดอันนี้บ่ตัดใบมัน
อืม
ไข่อ่ะ
บ่
ตัดใบ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นขึ้นสูงสูงสูงก็กองขึ้นไปนะ
แม่ แม่เขาบอกให้ตัดข้างล่าง
อืม
ต้น
ฝีมือใครย่างนี่ทำไมน่ากินแท้
ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆไม่มีคนเฝ้า
บอก
วิ่งไปวิ่งมา
ทานของหวานก่อน
พี่แอนกินข้าวแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อ๋อ
ย่างแล้วก็วิ่งไปถ่ายคลิปวิ่งลงมา
เหมือนใครรู้ป่ะ เหมือนลุงช่าง กินหวานก่อนข้าว
คือเราคิดอะไรก็ได้
ถ้ากินหวานก่อนข้าวจะอิ่มนะ
ไม่เป็นไร นั่นแหละจะได้หุ่นดีๆหน่อย
ข้าวเจ้าขนม
น้องลา
ลงคลิป
FC ไส้กรอก
มาแล้วน้องแล้วน้องสาวหลามาแล้ว
ยาวมาก
เหลือร้อย
มาปุ๊
เดี๋ยวเราก็ กินข้าวเสร็จก็โปรแกรมก็คือเก็บหญ้า
เอ้า กระเป๋า
ฮะ
เก็บหญ้าเสร็จ
กระเป๋า เดี๋ยวเครื่องลุง
อะ
เครื่องลุงอยู่ในกระเป๋า
ไหน นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาจาก
พี่แอนก็ขึ้นไปอัปเดตข้าง
นี้
เออเจ้า
บนให้สมอน
เอาจากนี้แหละจากที่เราทำนี่แหละ
เอาเจอช่องเรานี่แหละพ่อกับบ้านอย่างนั้นแหละ
จากทำที่เราทำนี่แหละแล้วก็ส่งมา
แอนทำเป็นไงเราทำไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะทำเอง
แอนไม่ทำเป็น
ทำเอา ก็ทำให้เป็น
ไม่ได้หรอก
ให้ไปตักของหวานดีกว่าพูดครับแล้วค่อยอิ่มแล้ว
อินที่ไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่ในเฟรมก่อน
เออไปตักของหวาน
เนี่ยอยู่ตรงนั้นเขาจะสวัสดีแล้วหาปูอยู่ปึ๊บอยู่ยัน ยืน ลงชมลงนี่ครับสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องมนโอม ชาแนลนะคะ เติมพลังก่อนลุยงานนะคะไป เติมพลังกันก่อนมีอะไรกินวันนี้
ไปแยะ
เยอะแยะ
มีอะไรกินนะ FC นี่นะคะ โอ้โห
หมูหมู
หมูหมู หมูหมูอะพี่น้องอ่ะ
ข้าวเหนียวก็มีนะปู
เติมพลังก่อนลุยงานนะคะ จ้ะ
พ่อทำอะไรให้กินจะปุ๊
ไม่ได้ทำอะไร
อ้าวปุ๊ก็ซื้อโจ๊กมา
โอ้
ซื้อเอา
น้องเล็กน้องเล็ก
นี่โจ๊กเอาไว้ก่อนไหม
บ่ค่อยหิวข้าว
นี่ไงข้าวเหนียวนี่หมูย่างร้อน
เราไม่ค่อยกินข้าวเช้า
อันนี้ ถือว่าเป็นคนที่กำเนิด
ค่อยรู้ว่าปูทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ครั้งแรกเลย เป็นผู้ที่กำเนิดครั้งแรกในกกอก
เดี๋ยว งานบวงสรวงหุ่นจะไม่ช่วย
อันนี้เลอมาขายที่กกอก เขาบอกว่า ไม่ให้นะให้เฉพาะ YouTube นี่คือเป็นที่มาของฉันต้องทำ YouTube ไม่งั้นไม่ได้ของเก็บ
ไม่ได้กินของอร่อย
ไม่ได้กินเขาไม่ให้ก็ให้แต่ YouTube
ก็เลยข้าวต้มอ่ะ
นะเป็นที่มา
ข้าวต้ม
อ่ะแล้วก็นี่ค่ะมาไล่เลียมาก่อน นะมาแบบกลางๆนะจ้ะแล้วก็ตามมานี่อินทิราฮะ
อินทิรามา
อินทิราแบบเงือบๆฮะ
เอ้ยแต่ว่าอินทิรามาที่หลังก็ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่จะกำลังจะเล่าให้ฟัง
เออ
มันเป็นระดับเรา อินทิราก็มาแบบเนิบๆเนิบๆแบบสะพายกระเป๋าใบเดียวแล้วก็
มากับใครมากับใคร
มากับ จุดๆเอาไปพูดถึงนะแล้วคนนี้ก็น้องเล็กนะมาแบบ
ขายของ
น้องเล็กมามือสอง
ไม่ดูหน้าตาก่อน
ก็เห็นกัน
น้องเล็ก
มาขายของเหรอขายของแรกๆขายลูกชิ้น
มา ขายลูกชิ้น มาขายลูกชิ้น ไม่ลูกเขามาก่อน น้องหมิวมาน้องหมิวมาบอก
เออ
น้องหมิวไม่พูดเลย ช่วยยายอย่างเดียวไม่พูดหมิวไม่พูดเลย พอทุกวันนี้หมิว
ฟังไม่ทันเลย
ข้าวต้มหมูลงไปกำใส่กำใส่
อ่ะนี่ก็ว่าแบบม่วนๆกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
ยำ
เอาเขาบอกว่ามือใครใหญ่กำกินกำกินวะ
อืม อืมมีน่าดาราบอกว่ากินข้าวกับของหวานน่ะ
เอาเลยกินข้าวกับของหวานเลยเขายังกินข้าวกับกล้วยเลย
อืม
ยำได้ป่ะเจ้า
อืม กินง่ายอยู่ง่าย FC
ยำได้อยู่ปะ
อะไรอยู่
พอได้อยู่
มือเวลาก็เตะเขาโก
นั่นแหละมันยำมาละเอียดยำมาแล้วแล้วมันนอนแล้วมันท้องอืดนะ
อืมย่ำย่ำพอนะก็เตะเข้าโกเลย
นั่นแหละ อย่างพวกเราต้องกินไอ้หมูสามชั้น
มันละลายในปาก
มันไม่อ้วนนะหมูสามชั้นอ่ะ
เหรอ
อืม เราต้องมีมันหมูมั่ง
อืม
เขาที่แล้วหรือไม่ยาก
แล้วว่าตีอันไม้ข้ามยึดไว้ทั้งนาง
อ
ไม้มันเหืลืออยู่เราอะไรเธอ
ม อ่ะ
เหตุอันที่เสียหยาบอก
ตีอัน รัดข้อ รัดข้อมัน
อืม อืม
รัดข้อเนี่ยไม่ใช่มันโยกเยกนะ
แล้วเขาจะเทปูนไหมเนี่ย
ไม่ได้เท
เทแล้วเทก้นหลุม
ไม่
เออแล้วก็ลุไม้
เว้ย
เทก้นหลุมแบบนี้แล้วแต่
เทพื้น
คานคาน
พื้นยัง
ไม่ได้เท
คานคานเสาอ่ะ
ไม่รวมคมหลุม
อืม
อืม
ถมหลุม
ถมแล้ว
เทตีน
ถมแล้ว
ถมแล้ว
เสา
อืมเรียบร้อย
เทตีนเจ้านะคือมีเฮมันโยกเยกแล้วก็เขาก็ตีไม้รัดข้อไว้มันโยกเยก
อ่า
เหมือนทับหลังเขาเรียกทับหลัง
อืม
รอบอ่ะ
ก็เสร็จพอดีไงปูนสองกระสอบเอาหินเอาทรายไปให้
แต่ นั่นแหละ
อ๋อ
พอ
ไม้มันเบิด
ที่เสียหยา
อืม
ที่เธอยาแล้วว่ามันเบิดแล้วว่าไม้มันเบิด
เดี๋ยวนี้พอ
ไม้ไม่พอ
อืม
เห็นอย่างนั้นใช้ไม้เยี่ยมกันได้นะ
ไม้หมดพอดี
พอดี
ไม่อีกอย่างหนึ่ง
พอดีที่ไปเราตีไม้รัดข้อนี่ก็พอดีไม้
มันตีไม่ได้เพราะว่ามันต้องเสาปูนเลยมันตี
อืม
มันก็เลยตีไม่ได้ อย่างนี้
อืม FC
ต้องเอ ต้องเอกระเดิมมาอีกแล้วเหรอ
อิ่ม สองทัพพี
ต้องเอกระเดิมเอ็ดเสาอีกนะปุ๊ เอาออกอีกสองต้นเนี่ยค่อยเอกระเดิมมัน
ไม่เป็นหยังเขาเอาซื้อกระบะปูน
มงยา
อ๋อ
มาก็ได้ซื้อกระบะปูนมาให้มัน
นี่ก็เริ่มนี่แล้วก็เสาแล้วก็เริ่ม
เออแมนแบบนั้นแหละแล้วก็มันยาไปกิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวจะไปต่อไอ้นั้น
นะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพ่อหน่อย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปต่อไอ้นั่นให้อีกต้อง
ก็เลยห้ามต้องเอ็ดเสาออกมาอีก
เฮาได้อันนั้นก็เฮาได้งบก็เฮาก็ซื้อกระบะปูนมาแล้วมาให้มันกินน้ำแบบนี้นั่น
พี่แอนขี่รถไปต่อให้ผมนะเออมันจะขี่ไปตรงนี้
ไม่ต้องเอากระบะปูนนะซื้อมาใหม่เลยนะ
อืม นี่ก็บัดผลใหม่เลยเนาะ
ซื้อกระบะปูนใหม่แล้วก็ มันต่างน้ำมาให้นึงล่ะก็พอดีแหละ
แล้วน้ำใส่ให้เขา
ไม่ใช่ตัวน้ำเตอเขานะ ทางปูนอยู่ที่ทางนะ
อืม
เห็นยี่บอกที่เขาอัดก้นนะมาก็ตั้งชื่อเลยอยู่พื้นนะ
เท่าไหร่ 5 นาที อีก
ปล่อยน้ำเตอเลยแล้วมันกินอยู่หันละ
ฮะอีกนิดนึงเอาเลย
ได้ยังว่าได้กระบะปูน
หกหกหก